สวัสดีนะคะ ในตอนบ่ายของวันพุธนะคะ วันนี้ครูต่ายก็มีนิทาน นะคะ สนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นิทานที่ครูต่ายจะนำมาเล่านั้น ชื่อเรื่องว่า พระราชากับเมืองไร้แรง เอ๊ะ จะไร้แรงอะไรบ้าง
นี่อะไร
เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันเลยนะคะ
พันหูก็พอแล้วไม่เป็นไรอย่าแรงมากเดี๋ยวเลือดออกหู
แต่ก่อนที่จะไปฟังนิทานนะคะข้อตกลงในการฟังนิทานของเราก็คือ
เดี๋ยวเพื่อน
เรา
1
ทำผมให้
เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังนะคะ
ตั้งใจฟัง
ไม่ส่งเสียงดังนะคะ
ให้ตั้งใจ
ตั้งใจฟังแล้วก็ตาดูด้วยนะคะ ดูรูปภาพไปตามกันนะคะ หูฟัง ตาดูหูฟังนะคะ ตอนนี้รูดซิปปากเป็นก่อนชุบ ถ้าพร้อมที่จะฟังนิทานแล้วนะคะครูต่ายจะเล่าให้ฟังแล้วนะว่าพระราชากับเมืองไร้แรงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ มาฟังกันเลยจ้า
ที่นั้น พระราชากะเมืองไร้แรง
ณ เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง มีพระราชาชื่อนิวตันเป็นผู้ปกครอง พระราชานิวตันมีความปรารถนาสูงสุดคือ อยากเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในโลก พระองค์เฝ้าครุ่นคิดเรื่องนี้ทั้งวันทั้งคืนจนไม่เป็นอันทำอะไร
ต้องดี
จนกระทั่งวันหนึ่ง เทวดาน้อยก็ปรากฏตัวขึ้น พระราชา ข้าจะทำให้ความปรารถนาของท่านเป็นจริง จริงเหรอเทวดาน้อย พระราชาดีใจมาก แต่ท่านต้องรับฟังความปรารถนาของข้าเป็นการแลกเปลี่ยนนะ ข้ายินดี พระราชาตอบตกลง พระราชานิวตันมีพละกำลังเพิ่มขึ้นในฉับพลัน ไม่ว่าของจะชิ้นใหญ่หรือหนักแค่ไหน พระองค์ก็ยกได้สบายสบายเลย ถ้าอย่างนั้นข้าขอรับแรงเสียดทานไปตามที่ตกลงกันนะ เทวดาน้อยแบกถุงแรงเสียดทานออกไปอย่างสบายใจ แรงที่หนึ่งที่เทวดาน้อยเอาไปคือแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย แต่ หลังจากนั้น
ชื่อนะ
เมืองก็โกลาหลวุ่นวายผู้คนเดินชนกันสเปะสปะ
มาให้ด้วย
สิ่งของต่างๆไหลมาชนกันไม่อยู่กับที่ รถยนต์ จักรยาน หรือพาหนะต่างๆหยุดไม่ได้ เป็นเพราะไม่มีแรงเสียดทานนั่นเอง แรงเสียดทานนะคะ ก็คือแรงที่ทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยชะลอลงจนหยุดได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีแรงเสียดทาน สิ่งของอย่างเช่นรถยนต์ก็จะไม่สามารถหยุดเองได้เห็นไหม ผู้คนก็จะไม่สามารถหยุดเดินได้ จักรยานก็ไม่สามารถเบรกได้นะคะ โอ้ พระราชาเรียกเทวดาน้อยกลับมา ข้าขอแรงเสียดทานคืนเถิด ถ้าอย่างนั้นข้าขอสภาพยืดหยุ่นไปแทนก็แล้วกันนะ เทวดาน้อยว่า มันเป็นสมบัติที่ทำให้วัตถุกลับคืนสภาพเดิม ท่านไม่ต้องใช้ซะหน่อย ดี งั้นเจ้าเอาสภาพยืดหยุ่นไป เทวดาน้อยร่ายเวทมนต์อีกครั้ง โอมกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กกุบกับ ความปรารถนาของพระราชาจงกลายเป็นจริง เพียง แต่คราวนี้ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีก กางเกงยืดของชาวเมืองหลุดไป หลุดไปกองที่พื้น หนังสติ๊กยิงไม่ได้ สายธนูก็หย่อน สปริงยืดก็ออกหมด เครื่องชั่งใช้ไม่ได้ ทั้งหมดเป็นเพราะไม่มีสภาพยืดหยุ่นนั่นเอง สภาพยืดหยุ่นนะคะก็คือ อย่างเช่นสปริง เห็นไหม ถ้าเกิดไม่มีสภาพยืดหยุ่น สปริงก็จะกลายเป็นสปริงตรงๆ เด้งดึงไม่ได้ ยางที่ขอบกางเกงของเด็กๆ ที่มียางยืดนะคะ ถ้าไม่มีสภาพยืดหยุ่น กางเกงก็จะยืดไม่ได้ ก็จะหลวมและหล่นลงไปอยู่ที่เท้าเลย เห็นไหมคะ ฟองน้ำก็เหมือนกัน ทุกทีเราบีบฟองน้ำใช่ไหมคะ ฟองน้ำก็จะยุบแล้วก็จะเด้งออก แต่นี่ถ้าไม่มีสภาพยืดหยุ่น ฟองน้ำก็จะยุบแล้วก็กลับคืนสภาพเดิมไม่ได้ พระราชาจะทำไงต่อไปนะ พระราชาเรียกเทวดาน้อยมาอีกครั้ง และขอสภาพยืดหยุ่นคืน พระราชานี่เอาแต่ใจจริงๆ เดี๋ยวจะเอาอย่างนู้น เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ เทวดาน้อยบ่น ถ้าอย่างนั้น ข้าขอแรงลอยตัวแทนก็แล้วกันนะ มันเป็นแค่แรงที่ของเหลวพยุงวัตถุคงไม่จำเป็นเท่าไหร่ ดีดี ถ้างั้นเอาแรงลอยตัวไปหมดเลยนะ เทวดาน้อยไล่มนต์อีกครั้ง โอมกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กกุบกับ ความปรารถนาของพระราชาจงกลายเป็นจริง เพียง คราวนี้ทุกอย่างที่ลอยอยู่ในน้ำต่างจมลง ทั้งเรือลำเล็ก เรือลำใหญ่ หรือแม้แต่คนที่กำลังว่ายน้ำก็จมลงหมด เป็นเพราะไม่มีแรงลอยตัวนั่นเอง โอ้ไม่ได้การแล้วทหาร ไปเรียกนักวิทยาศาสตร์มาเดี๋ยวนี้ พระราชานิวตันปรึกษานักวิทยาศาสตร์ด้วยความกังวล ในเมืองของเรายังมีแรงอะไรอีกบ้าง
9
แรงไฟฟ้า แรงแม่เหล็ก และแรงโน้มถ่วงพะยะค่ะ
เอาทันเอาไหม
ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีแรงเหล่านี้
เอาเท่าไหร่
ทั้งเมืองต้องเกิดเรื่องใหญ่ พระราชานิวตันถอนหายใจ
เอา 40 20 9
พระราชานิวตันขอร้องเทวดาน้อยอีกครั้ง
ทำไมไม่กลับล่ะ กลับสิไม่
เทวดาน้อยช่วยคืนแรงลอยตัวมาให้เมืองนี้เถอะนะ เทวดาน้อยหัวเราะและถามว่า แล้วท่านจะแลกกับอะไรล่ะ
9 20
ข้าจะคืนพลังทั้งหมดให้เจ้า เพราะข้ารู้แล้วว่า แรงเหล่านั้นสำคัญยิ่งกว่าพลังที่ข้าอยากได้มากนัก
จะเว้นทำไมวะไอ้เหี้ย
ได้ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะคืนแรงลอยตัวให้ท่านนะ โอมกุ๊กกิ๊กกอกแกกกุบกับ ความปรารถนาของพระราชาจงกลายเป็นจริง เพียง
9
หลังจากวันนั้นเมืองก็กลับไปเป็นปกติ ผู้คนอยู่อย่างมีความสุข พระราชานิวตันหันไปออกกำลังกายเพื่อสร้างพละกำลังด้วยตนเอง ชาวเมืองจึงได้ยินเสียงแบบนี้ดังจากพระราชวังทุกวัน อ้าว ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นิทานของต่ายก็จบแล้วนะคะ นี่คือนิทานเรื่องพระราชากับเมืองไร้แรงนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่ามีแรงอยู่รอบๆตัวหลายแรงเลย ทั้งแรงยืดหยุ่น แรงลอยตัวที่ทำให้เป็ดลอยน้ำได้ ที่ทำให้เรือลอยน้ำได้นะคะ สุดท้ายแล้วการที่แลกกับแรงทุกแรงนะคะ มีความจำเป็นใช่ไหม เหมือนกับเด็กๆค่ะ เด็กๆ ถ้าตั้งใจเรียนหนังสือด้วยตัวเองนะคะ
ซื้อบ้านซื้อแบรนด์ซื้อแบบ
ไม่มัวแต่ขอขอ
ซื้ออะไรต่าง
ขอ ขอพรขอพรอย่างเดียวก็ช่วยไม่ได้นะคะ
เลขอะไรบ้าง
เราจะต้องรู้จักทำด้วยตนเอง ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือ ขยันทำงาน ใช่ไหม เด็กก็จะเป็นคนเก่งเหมือนพระราชาเห็นไหมคะ ขอพลังเยอะๆ สุดท้ายแล้วก็สู้ทำเองไม่ได้นะคะ เทวดาน้อยไม่สามารถให้พรได้ตามที่ขอต้องแลกกับสิ่งสำคัญไปหลายๆอย่างเลยเห็นไหมคะ นี่คือ นิทานที่ครูต่ายนำมาวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าพระราชากับเมืองไร้แรงนะคะ เห็นไหมมีแรงหลายแรงอยู่รอบๆตัวเรานะคะ นิทานของครูต่ายก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเอานิทานสนุกๆมาให้ดูอีกนะคะ มาให้ฟังอีก พระราชากับแม่มดตัวน้อย วันนี้เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันสักหนึ่งรูปดีกว่า ไปหากระดาษมาเร็ว
วันนี้ว่าลูก
หลังจากฟังนิทานเสร็จแล้ว ขอ วาดรูปหนึ่งรูปหน่อยสิ
ลูก
วันนี้ขอวาดรูปหนึ่งรูปหน่อย เอากระดาษอะไรก็ได้ค่ะ
วาดอะไรก็วาด
เราคุณครูก่อน
วาดรูปไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆจ๋า วันนี้นะคะ เราฟังนิทานเรื่องพระราชากับ
ราชาก็ได้วาด
เมืองไร้แรงไปใช่ไหมคะ
สมมติว่าลูก
ครูต่ายจะให้เด็กๆเนี่ยชวนเด็กๆมาวาดรูปเทวดาตัวน้อยกัน เดี๋ยวหารูปให้ชัดๆหน่อย นี่เทวดาตัวน้อยน่ารัก
หนูว่าไม่
เด็กๆนะคะ วาดรูปเทวดาตัวน้อย ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ
วาดดีกว่า
ไม่ต้องเอาเหมือนในรูปก็ได้ เด็กๆอยากให้เทวดาตัวน้อยเสกอะไรมาให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปเทวดาตัวน้อยกับ
วาดอะไรครูบอกว่าให้วาดรูปเล็ก เล็ก
ได้เลยนะคะ เอาเทวดาน้อยตามความคิดของเด็กๆนะคะ เทวดาน้อยของเด็กๆจะเป็นยังไง วาดเลยสิ อันนี้คือเทวดาน้อยในนิทาน
วาดเทวดา
ตัวเล็กๆใส่หมวก
วาดแบบไหนก็ได้ น้องอยากให้ เทวดาของน้องเป็นแบบไหนน้องวาด
มีไม้คทาด้วย แต่เทวดาน้อยของเด็กๆจะเป็นแบบไหน
ว่าน้องก็ทำไม่เป็นเลย
ลองออกแบบตัวเองดูส
เทวดาของพี่ใส่น้องเป็นแบบไหน
หมวกิ
แบบที่ใส่น้องอยากให้เป็นอ่ะ
หมวก หมวกหมวก
เทวดาน้อย
หมวก
เอาแบบที่เด็กๆอยาก
ดูนะดูนะดู
เป็นเลยนะคะเทวดาน้อยจะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ
วาดเทวดา
เทวดาน้อยตามจินตนาการของตัวเองนะคะ
บอกว่าตัวใหญ่ทำไมอ่ะ คือว่าตาต้องตัวเล็กนะ
ไม่เป็นไร
ให้น่ารักน่ารักหนึ่งตัวสิ
ทำอะไรอ่ะ
ขอเทวดาน้อยหนึ่งตัวสิ
บอกก่อน
เอาตาม
อาชี
แต่ข้างนั้นต้องเป็นแบบนี้
ดีจ้า
ขอโบด้วยได้ไหม
ได้
กว่าจะได้ไม่เห็นว่าจะว่า
เทวดาน้อยของเด็กๆจ้ะ
ก่อนที่จะลงมือเขียน
น่ารัก
ระบายสีด้วยเลยค่ะพระอุ่นเสร็จแล้วระบายสีสวยดูซิเราโชว์ให้คุณตายดูหน่อย
เสร็จยัง
ยังไม่ได้ระบายสี
อ่ะระบายสี
จะเอาสีไม้เล็กวาดเป็นรูปอะไร
เอาสี
จะเอาสีไม้เล็กที่เกือบไปเอา
น้อยในจินตนาการ
มันแน่
ทิ้งไปแล้ว
ของหนูจะเป็นยังไงกันนะ
ทิ้งตรงไหน
เนี่ยหมด
ทิ้งไปแล้ว
วาด
ไปทิ้ง
ให้แม่
ได้ไปทิ้งไปตรงไหน
ไม่รู้อ่ะระบายสีก่อน
นี่ก็จะใช้
แค่นี้ระบายสี
ค่ะหนูว่ามือไม่เป็น
มายังวาด อืม ก็จะวาดโบ ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็อย่างนี้
อย่างนี้จะเอา
เออ เออนี่
เทวดา
เออ
ก็ไม่วาดบนจอนะจ๊ะวาดในกระดาษของตัวเองนะคะ วาดในกระดาษเลยลูกจ๋า
ขอรับโบก่อนได้ไหม
ไม่ได้ต้องวาดให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวลบไม่ได้
อันนี้อีกหนึ่งนะ
ว่า 3 นาทีได้ไหมนะ
เราจะ
อุ้ยมันห่างไป
นั้น
ปาล์มเรียกไปนะเริ่มเหนื่อยแล้วปาล์ม ระบายสี ระบายสี แม่ไปแล้วนะปาล์มนะจะหมดแล้วนะปาล์ม
ไม่ขอแบบนี้ก็ได้หรอกค่ะ
เอาสี
เอาระบาย
นั้นเป็นสีแล้วจะหาสีไม่เจอนะ
หาสีอะไรนะ
ระบายเร็วๆเข้า
ไม่ขอแบบนี้ได้ไหม หัวต้นไม้อยู่ตรงนี้ได้ไหม
แม่ชอบเพลงอาแซดอ่ะแม่ต้องเหลือตรงนี้หนูเชื่อเราต้องเก็บเอาไว้ตรงนี้เล่นทีหลังปะ เดี๋ยวมึงอ่ะขี้โกง เล่น
ฟ้าไม่ต้องมีกระทะก็ได้
แล้วแต่
หนูจะบอกว่าหนูจะบอกคุณครูว่าย้ายวาดเอง
เล่นใช่ไหมเล่นแบบใหม่แต่ไม่ต้องบอกให้
ที่ดู
พูดจริงหนูพูดจริงนะพูดจริง ผมเป็น
ใคร
ผม เราจะเป็น
เป็นอย่าง
หมวกเทวดาต้องเป็นสีดำ
พอเราไหว แล้วก็ ถ้าใครได้หมดที่อยากคนชนะ
แม่แม่ แย่ หมวกเทวดาเป็นสีดำ
ก็ทาระบายก็สิ
แม่คะหมวกเทวดาเป็นสีอะไรก็ได้
ไม่เลยอยากที่จะเสียอะไรก็ได้เลย
ต้นไม้
ก็ได้ ไม่รู้ ว่า ต้องวาดแล้วระบายสีเลยป่ะ
วาดเรื่อง
มัน อย่างเงี้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีเพื่อนๆเสร็จเองจ้ะ เลย
ไปเร็วๆเข้าจะได้ส่งคุณครูเขาอุ้ย
วันเสาร์วันอาทิตย์ลูก
แม่คะหนูเอาค่ะที่เป็นสีส้ม
ตามก็บอก ข้างบนอันน่ะมันมีแค่ห้าแฉกเองนะต้องหลายแฉก โบนะโมนะคะ
อะไร มันชนะหนูมันกลัวหนูจะนำเลยดิ หรือว่าแพ้มันเนี่ยดูเนี่ย
สายลมเสร็จแล้วน่ารักมากเลยจ้าเทวดาน้อยของสายลม
เป็นวันเกิดเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะข้าวอุ่นเสร็จแล้วไหนดูหน่อยสิค
เป็นวันเกิด
แต่ดูของเพื่อนที่ดูของเพื่อนที่
ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ
แต่ไม่
เทวดาน้อยของข้าวอุ่นสวยสวยมากเลยเซ็กซี่จังเลย
แต่ ของเธอเป็นวันเกิด
<laughs> ค่ะ
เล่นนี่หรอ
เก่งมากเก่งมาก
สิ้นแล้ว
ตรงไหน แม่ก็มีแมวด้วยไม่ใช่ เป็นซัมบี้แมวด้วยอ่ะ
มา
น้ำ
หัวสีเข้ม
แต่ใส่ลงเล่นกับตุ๊กตาป๊อปอิต มันมืดๆหน่อย ว้าว
ไหนโจเซฟเสร็จแล้วขอดูหน่อยคร
น้ำป๊อปัอิททำเป็นช็อกโกแลตได้
บ โอ้เทวดาน้อยน่ารักมากระบายสีเลยนะคะ
ตัวนี้ชื่อว่า
ระบายสีชุดให้เทวดาน้อยหน่อย
ตี้ คิตตี้ป๊อปอิท
เอเพ็กเสร็จยังลูก
เป็นสตรอเบอรี่
เอเพ็กเสร็จยังครับโชว์หน่อยสิโชว์ใกล้ๆหน่อยสิคุณแต่มองไม่เห็นเลย โอ้น่ารักมากเลยครับเอเพ็กน่ารักมากเลยลูก อ๋อของนาวาก็น่ารักค่ะเก่งมากเลยจ้า เทวดาน้อยตัวจิ๋ว ใครเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ของตัวเองด้วยนะคะ โอ้สาโลมเก่งมากลูกสาโลมยอดเยี่ยมสาโลมระบายสีด้วยครับอาแฟรี่ไหนดูหน่อย
นี่คะหนูว่าจะ ค่ะ
อ้อใบบัวสวยมากเลยค่ะมีหมวกใบใหญ่ด้วยแฟรี่สวยมากเลยลูกระบายสีเลยจ้า
ไม่อยากให้เหรอ
ไว้เด็กๆเก่งมากเลยวาดรูปสวยทุกคนเลยค่ะนี่คือเทวดาน้อยในจินตนาการของหนูยอดเยี่ยมมากเลย
ชุดอนนาเหรอ
ทำยังไง
โอ้
แฉก
นี่อันนี้ไม่ใช่ชุดอันนี้คือปีก
เรียบร้อยทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้บางคนก็กำลังระบายสีกันอยู่นะจ๊ะ เก่งมากเลยค่ะ
เอ้ยไม่ถอดชุดกิน
เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ
แค่น่ะ
ที่ระบายสียังไม่เสร็จระบายสีต่อให้เสร็จนะคะ แล้วทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บของของตัวเองเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
แม่เราเปิดแล้วนะ
หยิบมาจากตรงไหนช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บเข้าที่ด้วยนะคะ
เปิดแล้ว
และเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
เสียงดังอ่ะ
วันนี้นิทานของครูต่ายก็มีแค่นี้
บายบาย เอาแซ่บายบายด้วยนะบายบาย
มาขอบคุณกันก่อนสีพนมมือสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะให้
ขอบคุณที่เด็กๆตั้งใจเรียนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ใส่ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
บายคุณครูก่อน บ๊ายบายคุณครู
ดีค่ะ